只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 19 สอนเจ้าหนึ่งกระบี่ ใกล้ปักลี่ตง ชายชราประหลาดสองคิ้วขาวยาวราวกิ่งหลิวปรากฏตัวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนในจุดพักม้าเซี่ยมาเหวย ส่วนหยวนชิงเฟิงรู้เพียงว่าหลายวันก่อน ชายชราบุกเข้ามาในลานสวน กล่าวกับสีเฟิ่งเหนียนสองสามคำ แล้วจากไปก่อนกลับมาอีกครั้ง สีเฟิ่งเหนียนก็เปลี่ยนแปลงไป ยังคงกินข้าว สนทนาและนอนหลับเป็นปกติ แต่นางรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล หิมะตกหนักค่อยๆซาลง อู้นักฆ่าเดนตาย ย้ายตุ๊กตาหิมะที่ยกเข้ามาวางบนระเบียงกลับไปวางในลานสวนอีกครั้ง วันนี้ฟ้าเปิดเป็นช่อง แสงสว่างสาดส่อง สีเฟิ่งเหนียนเอนตัวบนเก้าอี้หวาย ตุ๊กตาหิมะตั้งใต้ต้นไหวกรงเล็บมังกร สีเฟิ่งเหนียนชุมมองอย่างใจลอย ส่วนหยวนชิงเฟิงยกเก้าอี้หวายมาวางเยื้องๆเหนือขึ้นไป หลังนั่งลงแล้วก็โยกไปโยกมา เสียงดังเอียดอาด ยามสตรียืน สองอกสะล่างตั้งตูมไม่นับประสาอันใด แต่ยามนอนลงยังอลังการ ถึงเรียกว่าเปี่ยมสีสัน มองแนวราบเห็นเป็นสันเขา มองด้านข้างเห็นเป็นยอดเขา ส่วนหยวนชิงเฟิงถามว่า ผู้เฒ่านั่นเป็นใคร หลายวันมานี้หากถาม สีเฟิงเหนียนย่อมตอบ ไม่ตีหน้าบึ้งใส่ อารมณ์เริ่มดีขึ้น เขากล่าวเพียงว่าแลกหนึ่งแขนกับหลี่ฉุนกัง นางเริ่มหาเรื่อง เทพกระบี่หลี่เป็นกึ่งอาจารย์ของท่านไม่ใช่หรือ ศัตรูอยู่ตรงหน้า ยังไม่ชักดาบเข้าห้ำหันอีก สีเฟิงเหนียนหัวเราะเสียงเบา บุญคุณความแค้นหนึ่งกระบี่ ยุติด้วยหนึ่งกระบี่ หลี่ฉุนกังไหนเลยต้องให้ผู้อื่นล้างแค้นแทน อีกอย่าง เหล่าหวงก็เป็นศิษย์ของเขา ส่วนหยวนชิงเฟิงขมวดคิ้ว หวงเก้ากระบี่ฟันหน้าหลอนั่นเป็นศิษย์ของผู้เฒ่าท่านนี้หรือ หวงเก้ากระบี่ฟันหน้าหลอนั่น เป็นศิษย์ของผู้เฒ่าท่านนี้หรือ สีเฟิงเหนียนพยักหน้า นางลังเลไปครู่หนึ่ง ในที่สุดก็เอ่ยปากถามว่า เกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ เขามองตุ๊กตาหิมะตรงๆ ก่อนส่วนหยวนชิงเฟิงจะหมดความอดทน ก็กล่าวว่า ส่วนหยวนชิงเฟิง ความฝันของเจ้าคือเป็นจอมยุทธอย่างหวังเซียนจือ เป็นฮ่องเต้หญิงแห่งยุทธภพของหลีหยางใช่หรือไม่ แต่ข้ารู้ว่าเป็นเรื่องหลังจากการต่อสู้ที่เหวกูหนิว ความฝันก่อนหน้านั้นคืออะไร นางตอบเสียงสงบ อยากให้ท่านพ่อข้าเดินเข้ามาในเรือนท่านแม่ข้า พร้อมหน้าพร้อมตาในเทศกาลจงชิว ดื่มสุรากุ้ยที่หมักบ่มเองด้วยกัน เขาตอบด้วยรอยยิ้ม เอ่ยว่า ความฝันในวัยเด็กของข้า คือเป็นจอมยุทธลงทัณฑ์คนเลวกำจัดคนชั่ว ใช้ดาบหรือกระบี่ก็ได้ แต่ต้องยึดหลักคุณธรรมบุญคุณความแค้น ต้องล้างแค้นให้ท่านแม่ข้าก่อน จากนั้นค่อยท่องยุทธภพและสร้างชื่อเสียงยิ่งใหญ่ ดีที่สุดคือได้พบสตรีที่เหมือนท่านแม่ข้าในยุทธภพ ตอนนั้นไม่เคยคิดว่าต่อไปจะเป็นเป่ยเหลียงอ๋อง เพราะไม่เคยคิดว่าสีเซียวจะแก่ชรา เขาชี้ไปที่ตุ๊กตาหิมะ ความฝันก็คือตุ๊กตาหิมะนั่น ขายไม่ได้เงิน มีเพียงเด็กน้อยที่เห็นมันเป็นสมบัติ ภูเขาเงินภูเขาทองก็แลกไม่ได้ แต่เมื่อถึงวัยอย่างเจ้าและข้า ส่วนมากไม่ชอบเอ่ยถึงความฝันแล้ว รู้สึกว่าเสแสร้งไม่เป็นรูปธรรม ก็คล้ายข้า ไหนเลยมีความมุ่งหวังเรื่องฝันของจอมยุทธ ชาวยุทธที่สวามิภักดิ์ต่อเปยเหลียง ต่อไปก็ขายตำแหน่งกันตามน้ำหนักฝีมือ ที่ข้ากล่าวบนราชวิถีก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นหน้าที่รับผิดชอบ ความฝันของเจ้าในตอนนี้ก็ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความทะเยอทะยาน ในบรรดาคนที่ข้ารู้จัก มีเพียงสองคนที่มีความฝันอย่างแท้จริง ยิ่งกว่านั้น หลายปีมานี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ส่วนความฝันของพวกเรา พออยู่ใต้ดวงตะวัน ตุ๊กตาหิมะก็ละลาย สิ้นแล้วก็สิ้นกัน แต่ความฝันของพวกเขาสองคน ปีนี้หิมะไม่มีแล้ว ก็รอหิมะตกในปีหน้า ค่อยปั้นตุ๊กตาหิมะใหม่ ส่วนหยวนชิงเฟิงยิ้มเอ่ยว่า คนหนึ่งคือเจียงหนีที่มุ่งมั่นจะสังหารท่าน อีกคนคือเวินหัวที่อยากเป็นมือกระบี่เพื่อหาเงินซื้อกระบี่โลหะ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า ถูกต้อง หลังเติบโตแล้ว รู้สึกว่าความฝันของตนเองช่างไร้เดียงสาอย่างเด็กน้อย เหล่านั้นอันที่จริงไม่ใช่ความฝัน เขาเอ่ยเสียงเรียบต่อเนื่อง เวินหัวเป็นคนโง่ เห็นความฝันสำคัญกว่าชีวิต เพราะในตัวเขามีสิ่งล้ำค่าที่ข้าไม่มี ข้าถึงเลื่อมใส คนฉลาดมักหัวเราะเยาะว่าผู้อื่นไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เวินหัวก็คือคนที่ถูกหัวเราะเยาะมาโดยตลอด ตอนเด็กเหลากระบี่ไม้ไผ่ อาจถูกคนในบ้านหัวเราะเยาะ พอโตหน่อยแขวนกระบี่ไม้ ถูกคนในท้องถิ่นหัวเราะเยาะ หลังพบข้าแล้ว ข้ายังหัวเราะเยาะความดื้อรั้นของเขาอยู่เสมอ สมน้ำหน้าที่ไม่มีอนาคต หลังจากแยกย้ายแล้ว ข้าออกจะนึกถึงเวินหัว รู้สึกว่าวันใดเขาท่องยุทธภพแล้วถูกคนเชือด ข้าต้องแก้แค้นให้เขาแน่ ครั้งนี้นครหลวงปรากฏเวินไม่ชนะ ข้าไม่อยากให้เป็นเวินหัว ไม่ใช่ข้ากลัวว่าพี่น้องจะแย่งความโดดเด่น แต่ข้าเองก็ฝึกดาบฝึกยุทธ กระจ่างแจ้งกว่าผู้ใดว่าต้องทุ่มเทสิ่งใดบ้าง ข้าเป็นซื่อจือของเปยเหลียง มีพื้นฐานทางบ้านแน่นหนา ไม่ถึงขั้นปีนลุกไม่ขึ้นในภายภาคหน้า แต่เวินหัวเป็นแค่ราษฎรธรรมดา ที่เขาทุ่มเทได้ก็มีเพียงความฝันที่สำคัญกว่าชีวิต นางเอ่ยเสียงเรียบ ดังนั้นเวินหัวจึงเป็นเวินไม่ชนะ เขาลุกขึ้น เดินไปนั่งยองใต้ต้นไหวกรุงเล็บมังกร นางเดินตามหลังมา สีเฟิ่งเหนียนยื่นมือไปกอบหิมะจากพื้น โปะไปบนตุ๊กตาหิมะ ตบปัดมือเบาๆสองกระบี่ของเวินหัวเป็นหวงสามเอกถ่ายทอดให้ หวงสามเอกคือผู้มีพระคุณทำให้ความฝันของเวินหัวเป็นจริง หวงสามเอกจะสังหารข้า หากเป็นเจ้า ไม่ว่าจะสังหารข้าสำเร็จหรือไม่ แต่ล่าถอยได้อย่างปลอดภัยและมีชื่อเสียงท้นฟ้า ได้สตรีในทำเนียบความงามเป็นภรรยา ส่วนหยวนจิงเฟิง เจ้าจะทำอย่างไร นางขบคิด ก่อนยิ้มตอบว่า ถามได้ก็ต้องสังหารท่าน อีกทั้งไม่ลังเลสักนิด แม้ข้าจะได้เปรียบครั้งใหญ่ จากลัญจกรสืบสานแผ่นดินที่ข้าทำการค้ากับท่าน แต่หากควงหลงซื่อมายืนตรงหน้า เสนอว่าข้าจะได้บรรลุเขตขั้นเทพเซียนปัตตภีในไม่กี่ปี อีกทั้งไม่มีเรื่องต้องกังวลในภายหลัง ข้าย่อมสังหารท่านอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อย่างมากก็เห็นแก่ไมตรีครั้งเก่า เหลือซากศพท่านไว้ เขาเงยหน้ายิ้ม เจ้าข้ายังมีไมตรีเก่าให้นึกถึงหรือ ผิดคาดที่นางไม่สาดเกลือใส่แผล แต่ยามนี้สภาพนี้ กล่าวว่าเพิ่มน้ำค้างแข็งบนหิมะจะเหมาะสมกว่า สีเฟิ่งเหนียนโปะหิมะบนตุ๊กตาไม่หยุด ไม่ทราบนางโกรธเกรี้ยวอันใดมา หวดขาเตะตุ๊กตาหิมะทีหนึ่ง เขาลุกขึ้น เห็นชายชราคิ้วขาวไม่ทราบสถานะแน่ชัด เป็นมังกรวิเศษเห็นหัวไม่เห็นหางเอนตัวบนเก้าอี้ไหว นางโบกมือ เป็นไหนให้สีเฟื่องเหนียนออกจากลานสวน นางจะปั้นตุ๊กตาหิมะตัวใหม่ สีเฟื่องเหนียนกลับมานั่งข้างชายชรา หนึ่งหนุ่มหนึ่งชรา อายุห่างกันหลายรุ่น สองคิ้วพลิ้วไหว ชายชราลูบคิ้วอย่างเบามือ ท่าทางสบาย ชีวิตนี้ข้าโปรดปรานเพียงปุจฉากระบี่ ยิ่งกว่านั้น ปุจฉาเพียงกระบี่แข็งแกร่งที่สุดของคู่ต่อกร สุสานกระบี่สกุลอูเรียกขานตนเองว่าเป็นอันดับหนึ่งแห่งศาสตร์กระบี่ กระบวนท่ากระบี่เลิศล้ำชั้นยอด ข้าก็ทำให้จริยาราชันสุสานกระบี่ไม่มีที่ยืน เติ้งไท่เออในวัยเด็ก ต้องประคองตัวให้รอดในเขากระบี่ ข้าไม่ได้สอนเขาสักกระบี่ เพียงบอกเขาว่าไม่ไปจับกระบี่อย่างไร แต่สุดท้ายเติ้งไท่เออยังคงฝึกกระบี่ เป็นความดื้อดึงที่มีมาแต่กำเนิด ข้าเองก็จนหนทาง เบื้องล่างแท่นสะบั้นมารเขาหลงหู ข้าปุจฉามัคคากระบี่ของหลี่ฉุนกัง แลกเปลี่ยนหนึ่งมัคคากระบี่และแลกเปลี่ยนหนึ่งแขน เป็นศัตรูคู่แค้นและนับว่าเป็นคนรู้ใจ ศิษย์รองของข้า ซึ่งก็คือหวงเจิ้นถู คนขับรถม้าจวนเป่ยเลียงอ๋อง ที่ออกตระเวนหาประสบการณ์พร้อมเจ้า หากเทียบกับศิษย์ใหญ่ ซึ่งเป็นราชันกระบี่ของซีซู สถานะของหวงเจิ้นถูช่างตีเหล็ก ต่างกันราวฟ้ากับเหวกับศิษย์ใหญ่ แต่หากกล่าวถึงพรสวรรค์ ในใจข้ากลับเห็นสำคัญหวงเจิ้นถูสักหน่อย เนื่องเพราะกระบี่ของเขาใกล้เคียงมัคคามากกว่า ศิษย์ใหญ่ใช้กระบี่รักษาการประตูแผ่นดินแต่ก่อนตายยังคงไม่มีกระบี่ที่พอเข้าท่า กลับเป็นกระบี่ที่9ที่เจ้าตั้งชื่อว่า6,000ลี้ของศิษย์รองที่ข้าเห็นว่าเข้าท่า สีเฟิ่งเหนียนถามว่า ผู้อาวุโส กระบี่ที่เหล่าหวงสะสมไว้6เล่ม กลายเป็นของเรียกน้ำย่อยของท่านหมดแล้วหรือ ชายชราตอบอย่างสำราญอุรา พยักหน้ากล่าวว่า ศิษย์โง่เขลาผู้นี้ไม่มีสถานะผูกมัด ฝึกกระบี่ไปกระบี่มาฝึกได้คำว่าไมตรี นกโง่บินก่อน กลายเป็นว่ามีอนาคตกว่าศิษย์พี่ของเขา เยือนเมืองอูตี้2 ครั้ง ครั้งแรกเพราะอยากให้ใต้ล่ารู้จักชื่อของอาจารย์ ครั้งที่สองเพราะหวังให้อาจารย์ผู้นี้ ทราบว่ารับศิษย์โง่อย่างเขาไม่อับอายผู้คน สีเฟิ่งเหนียงกล่าวว่า ที่ฝึกคือกระบี่ที่ทดแทนคือบุญคุณ ชายชรายิ้มเอ่ยว่า ในชีวิตนี้ ข้าเดิมพันกับหวงหลงซื่อ3อย่าง ขอเดิมพันว่า ชายาเป่ยเลียงอ๋องบรรลุเขตขั้นเซียนกระบี่จากการต่อสู้ในวัง เขาเดิมพันว่า หลี่ฉุนกังที่กักกันตนเองใต้ศาลาสดับคลื่นจะบรรลุเทพเซียนปัตตภีอีกครั้ง เดิมพันที่3คือเวินหัว ข้าเดิมพันว่าเวินหัวไม่ฝึกกระบี่ นับว่าชนะเขา1ครั้ง ไม่เช่นนั้น ข้าคงได้ฉายาว่าสุยไม่ชนะ ชายชราไม่ต้องมองสีเฟิ่งเหนียนก็เอ่ยอย่างเปิดประตูเห็นภูผา ไม่ต้องเปลืองสมองไปคิด ว่าเด่นตายแซ่สุยอย่างข้าเป็นเทพเซียนจากที่ใด หวงหลงซื่อไม่ทราบชื่อแซ่ที่แท้จริงของข้า กล่าวไปก็แปลก ข้าแลกเปลี่ยนกับหวงหลงซื่อหลายครั้งแต่มองไม่ออกว่าเขาอยากได้สิ่งใด คดีชุดขาวในนครหลวงตอนนั้น สกุลเจ้าไม่อยากให้สกุลสีมีผู้สืบสกุล หยวนเปิ่นซีและฮ่องเต้องค์ก่อนเป็นตัวการ หยางไท่ซุยนับว่าเป็นกึ่งผู้สมรู้ร่วมคิด หวงหลงซื่อเดิมพันว่า อูสู้มารดาเจ้าจะบรรลุเทพเซียนกระบี่ จึงใช้กระบี่เลื่องชื่อแลกกับการให้ข้าออกจากภูเขาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องไม่คาดคิด ให้ช่วยคุ้มกันชีวิตมารดาและเจ้า ข้าเปิดเผยความลับเช่นนี้ ไม่ใช่ให้เจ้าไม่คิดแค้นหวงหลงซื่อ แต่เท่านี้สมควรตายตั้งแต่แรกแล้ว เที่ยวโหมกระพือเชื้อไฟไปทุกที่ เพียงแต่ข้าไม่อยากให้เขาตายด้วยน้ำมือคนถ่อยเท่านั้น ชายชราแซ่สุยถอนหายใจ เอ่ยเสียงลึกล้ำกระบวนท่าในใต้ล่า ในสายตาข้ามีแค่สองแบบ คือใช้การได้ดีและดูดี หลี่ตังซินชักแม่น้ำพาดเหนือนิกายเต้าเต๋อ จัดว่าดูดีนั่นก็ช่วยไม่ได้ เพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นบุคคลในสามศาสนา การจัดวางอย่างดาวกระจายของอูสู้สกุลอูก็ดูดีแต่ใช้การไม่ดี หากอธิบายจริงๆก็คือ หากเผชิญหน้าหมื่นศัตรู หนึ่งกระบวนท่ากระบี่สังหาร300คนทำร้าย600คน ไม่อาจเทียบกับหนึ่งกระบี่สะบั้นสังหาร500คนโดยตรง สองแขนเสื้ออสรพิษเขียวของหลี่ฉุนกังออกจะแตกต่าง ทั้งดูดีและใช้การได้ดี ตอนนั้นข้าปุจฉากระบี่กับหลี่ฉุนกัง แรกเริ่มที่คิดปุจฉาไม่ใช่สองแขนเสื้ออสรพิษเขียว แต่เป็นกระบี่เบิกประตูสวรรค์ แต่สภาวะจิตใจของหลี่ฉุนกังได้รับความเสียหาย ไม่อาจเบิกประตูสวรรค์ แต่กล่าวถึงความน่ายำเกรงของกระบวนท่ากระบี่ สองแขนเสื้ออสรพิษเขียวยังคงสูงสุด ปุจฉาวิสัชนากระบี่ครั้งนั้น ต่อให้ต้องเสียแขนไปคนละข้าง ข้ายังคงมาอย่างปลาบปลื้ม กลับไปอย่างยินดี ไม่อาจเรียกว่าเครียดแค้นชิงชัง สีเฟิ่งเหนียนถามอย่างสงสัย เช่นนั้น ที่หวังเซียนจือเรียกตนเองว่าที่สองแห่งใต้ล่าเล่า ชายชราหัวร่อรา เป็นวิธีพูดอย่างถ่อมตน ต่อให้เป็นฉีเสียนเจินเขาหลงหู และหงสีเซี่ยงเขาบูตึง ก็แค่ต่อสู้เสมอกันกับเขา มีเพียงปฐมจารย์หลีใน500 ปีก่อนเท่านั้น ที่มีโอกาสชนะเจ็ดส่วน สีเฟิ่งเหนียนหุบปากไม่เอ่ยคำ ชายชราเอ่ยเสียงเบา ยุทธภพที่พวกเราอยู่ ไหนเลยยิ่งอยู่ยิ่งถดถอย ต้องคลื่นลูกหลังยิ่งสูงกว่าคลื่นลูกหน้า ชายชราเหยียดมือออกแผ่วเบา กระบี่ชุนชิวที่ถูกสีเฟื่องเนียนโยนทิ้ง จากนั้นถูกเก็บเข้าฝ่ายในของวังหลวง พุ่งทะยานสวบมาถึงมือชายชรา ตอนนั้นข้าไม่แพ้ไม่ชนะกับหลี่ฉุนกัง เป็นปมในใจมาโดยตลอด ในเมื่อเจ้าได้แก่นสารสองกระบี่ของหลี่ฉุนกัง ข้าจะสอนเจ้าหนึ่งกระบี่ จะได้ประลองว่าใครแพ้ใครชนะในภายภาคหน้า ตอนไปกราบไหว้เส้นสุราที่สุสานหลี่ฉุนกัง จะได้เล่าให้เขาฟัง กระบี่เล่มนี้ ข้านำไปเพียงฝักกระบี่ ตัวกระบี่เจ้ารักษาแทนข้า ข้าจะไปเมืองอูตี้สักเที่ยว ชุนชิวกลับเข้าฝักเมื่อใด เมื่อนั้นก็คือเวลาที่ข้าสอนหนึ่งกระบี่แก่เจ้า ชายชราโยนฝักกระบี่ขึ้นฟ้า เหินกระบี่ออกจากนครหลวง เสียงหัวเราะแจ่มใสก้องกังวานทั่วเมืองไทอัน 300 หมื่นเซียนกระบี่บนฟากฟ้า ได้พบข้าล้วนหลุบตาค้อมเสียนให้